สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงที่ห้านะคะ เรื่องการอ่านคำที่ผสมสระอา ชั่วโมงที่ห้านะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำตามครูเลยนะคะ มอามา มา หออาหา หา ปออาปา ปา ยออายา ยา พออาพา พา ออาอา ปออาปา อาปา ออาอา ฟออาฟา อาฟา ออาอา ปออาปา อาปา สออาสา ลออาลา สาลา มออามา ชออาชาเอกชา มาชา วออาวาเอกว่า ว่า นออานาโทนา นา จออาจาโทจ้า จ้า อยอาหยาเอกยา ยา ทีนี้เรามาดูความหมายของคำนะคะ คนนี้ก็คืออาปานะคะ ในภาษาลาหู อาปาหมายถึงพ่อนะคะ ออาอา ปออาปา อาปา อาปา คนนี้ชื่ออาฟานะคะ ออาอา ฟออาฟา อาฟา อาฟา คนนี้ชื่อน้ามาชานะคะ น้านะคะ อ่า หมายถึงน้องสาวของแม่นะคะ นออานาโทนา มออามา ชออาชาเอกชา น้ามาชา เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันนะคะ ว่าน้ามาชามาทำอะไรในเรื่องนี้นะคะ น้ามาชา อ่าผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะมาหานะคะมาหาผู้ชายคนนี้มาหากันมาพบเจอกันนะคะมออามา หออาหา มาหา อ่านักเรียนจะเห็นว่าอาฟานะคะตอนแรกเขามียาอยู่ในมือใช่ไหมคะแล้วเขาก็ปายาออกไปข้างหน้าอาการที่มีของอยู่ในมือแล้วปาออกไปข้างหน้าอย่างนี้เราเรียกว่าปานะคะขว้างออกไปข้างหน้าเรียกว่าปานะคะปออาปา ยออายา ปายา นักเรียนจะเห็นเนาะเด็กคนนี้นะคะมีขนมอยู่ในมือแล้วเขาก็ปาออกไปข้างหน้าใช่ไหมคะ อ่าการ์ตูนตัวนี้เนาะมีของอยู่ในมือแล้วเขาก็ทำท่าที่จะปาออกไปปาของออกไปข้างหน้านะคะปออาปา ปา อันนี้ก็คือยาใช่ไหมคะเวลาเราไม่สบายเราก็จะต้องทานยาเข้าไปเพื่อให้เราหายเนาะนี่เป็นยาชนิดเม็ดนะคะส่วนตรงนี้เป็นยาชนิดน้ำนี่ก็เป็นยาชนิดน้ำนะคะถ้าเราไม่สบายเราก็ต้องทานยานะคะยออายา ยา นักเรียนเห็นแม่ไหมคะอ่าผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังว่านะคะว่าก็คือ อ่าพูดว่านะคะว่าให้นะคะเด็กคนนี้อาจจะไปทำผิดมาคุณแม่ก็ว่านะคะว่านี่ก็จะเป็นอารมณ์ที่อ่า อารมณ์ของคนพูดของคนว่าน่ะก็จะมีอารมณ์ไม่ไม่พอใจอยู่ด้วยนะคะ ก็ต่อว่าไปนะคะว่าเออมันไม่ดีนะนะคะอย่าทำอย่างนี้ทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ วออาวาเอกว่า ว่า อ่าเห็นภาพไหมคะเขาอ่า เอามือทำแบบนี้นะคะ อ่าแปลว่าอย่านะคะคือไม่ให้ทำนั่นเองนะคะอยอาหยาเอกยา อย่า อย อาหยาเอกยา อย่า อ่าอย่าแปลว่าห้ามทำนะคะ อ่าภาพนี้นะคะก็คือศาลานะคะสออาสา ลออาลา ศาลา อ่านักเรียนเห็นศาลาหรือยังคะศาลาก็จะมีหลังคาเนาะอ่ามีเสาลงมามีพื้นแล้วก็มีที่ให้นั่งพักนะคะศาลาก็คือที่นั่งพักนั่นเองนะคะ สออาสา ลออาลา ศาลา
ครับ
คราวนี้เรามาอ่านเรื่องตามครูนะคะ หนึ่ง ออาอา
อ๋อ อยู่
ปอาปา
ครับ
อาปา
อยู่หน้าบ้าน
ออาอา ฟออาฟา อาฟา
เออ ไม่ครับ
มออามา
ขายผัก
หออาหา
มันอยู่บ้านใหม่ๆ
มาหา
เออ
นออานาโทนา
ครับครับ
มออามา ชออาชาเอกชา นามาชา อาปา อาฟา มาหา นามาชา อ่า นักเรียนจะเห็นนะอาปา พาอาฟา มาหาใครคะนักเรียนคนนี้ นามาชา นะคะ สอง ออาอา ฟออาฟา อาฟา ปออาปา ยออายา นออานาโทนา มออามา ชออาชาเอกชา อาฟา ปายานามาชา เอาละค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าอาปาพาอาฟามา มาเที่ยวเล่นบ้านน้ามาชานะคะ แล้วอาฟาไปเห็นยาน้ามาชาก็เอายามาปาเล่นซะงั้นเนาะ อ่า คง คงจะคิดว่าเป็นของเล่นหรือเปล่านะคะ ก็อาฟาก็ปายาน้ามาชา ปายาออกไปนะคะ สาม ออาอา ปออาปา อาปา วออาวาเอกว่า อยอาหยาเอกยา ปออาปา ยออายา นออานาโทนา มออามา ชออาชาเอกชา นามาชา อาปาว่า อย่าปายา นามาชา อ่า พออาฟานะคะ เอายานามาชามาปาเล่นน่ะ ได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้เนาะ ยาเนี่ยเขาเอาไว้กินนะคะ ไว้ทานเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย ไม่ใช่ของเล่นนะนะคะ นักเรียนเราจะเอายามาปาเล่นน่ะไม่ได้นะ ถือว่าผิดนะคะ อา อาปาก็เลยว่า ว่า ว่าให้อาฟานะคะ ว่าอย่าปายานะมาชานะคะ อ่า ดูสิคะว่าอาฟาจะว่าอย่างไรนะคะ สี่ ออาอา ฟออาฟา อาฟา วออาวาเอกว่า จออาจาโทจ้า อาฟาว่าจ้า อ่าพอ อาปานะบอกว่าเอออาฟาอย่าไปยานะมาชานะ อาฟาก็เป็นเด็กดีนะคะก็ตอบรับว่าจ้านะคะแล้วก็ไม่ทำอีกนะคะนี่ถือว่าเป็นเด็กดีนะคะเด็กที่ดีเวลาผู้ใหญ่ห้ามปรามทำอะไรนะคะก็ควรจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามทันทีนะคะ ห้า นออานาโทนา มออามาชออาชาเอกชา นามาชา พออาพา ออาอา ปออาปา อาปา ออาอา ฟออาฟา อาฟา มออามา สออาสา ลออาลา สาลา นามาชา พาอาปา อาฟา มาสาลา อ่าละค่ะหลังจากที่อ่าพูดคุยกันอยู่ในบ้านแล้วเนาะน้ามาชาก็พาอาน้ามาชาเนาะก็พาอาปาอาฟามานั่งเล่นที่ไหนคะนักเรียนศาลานะคะ เอาละค่ะ ชั่วโมงนี้เนาะเป็นชั่วโมงที่ห้านะคะสำหรับการฝึกอ่านคำที่ประสมสระอานะคะหน้านี้เป็นหน้าที่ห้านะคะของหนังสือชุดอ่านได้อ่านดีมีสุขเล่มที่หนึ่งคำที่ประสมสระอานะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้าหน้าที่ห้านะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะโดยที่เราไม่ต้องสะกดแล้วนะคะหนึ่ง อาปา อาฟา มาหาน้ามาชา สอง อาฟา ปายานามาชา สาม อาปาว่า อย่าปายานามาชา สี่ อาฟาว่าจ้า ห้า น้ามาชา พาอาปา อาฟา มาสาลา อ่าเป็นไงคะนักเรียนอ่านได้ไหมคะ น่าจะอ่านได้เนาะคุณครูว่ามันมันก็ไม่ยากเกินไปแล้วเราก็ฝึกอ่านคำที่ผสมสระอามาชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ห้านะคะห้าครั้งแล้วถ้านักเรียนยังอ่านไม่ได้หรืออ่านยังไม่คล่องก็อย่าท้อนะคะนักเรียน กลับไปนะคะย้อนกลับไปดูคลิปแล้วฝึกอ่านตามครูใหม่นะคะหรือว่าฝึกอ่านเองก็ได้นะคะ การอ่านภาษาไทยนะคะเป็น ภาษาไทยเนี่ยมันเป็นวิชาทักษะนะนักเรียนอ่านบ่อยๆเนาะใช้บ่อยๆนะคะนักเรียนก็จะอ่านได้เก่งนะคะ วันนี้นะคะ การเรียนภาษาไทยในชั่วโมงที่ห้านะคะ การฝึกอ่านคำสระอานะคะครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อน นักเรียนอย่าเพิ่งท้อนะคะ สู้ๆนะคะ ฝึกอ่านต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า